ไม่ไปซื้อกล่องนี้มาจากไดโซราคาสามดอลลาร์สิบเซนต์ที่ได้มาก็จะมีกล่องแล้วก็ไอ้เขียวๆเนี่ยจริงแล้วว่าเขาให้ใช้หั่นหอมว่าดิฉันก็อุตริอยากจะหั่นผักชีก็เลยเอาผักชีไปล้างน้ำแล้วก็เช็ดให้มันแห้งรู้บอกหน่อยนะว่ามันต้องล้างน้ำหรือเปล่าหรือว่าใส่ได้เลย แต่ว่าเพื่อความง่ายก็อยากจะล้างก่อนแล้วค่อยหยิบมาใช้ นี่เป็นสภาพหลังจากเดือนนึง บางอันก็ใช้ได้บางอันก็ใช้ไม่ได้แต่ดิฉันไม่ได้ใช้ค่ะ ที่แบ่งห่อกับเอ่อทิชชู่ไว้อะนางตายไปเรียบร้อย ตั้งแต่อาทิตย์แรก จากนั้นดิฉันก็อุตรินะคะ อยากจะได้กล่องใหม่ก็ไปซื้อมาในราคา สี่สิบสอง ดอลลาร์ฮัลโหล ข้างในก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ด้วย ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ค่ะ ถ้าเกิดว่ามัน absorb น้ำหมดอะไรอย่างเงี้ย เออ งงเหมือนกันซื้อมาทำไมวะฮัลโหล ซึ่งข้างในอ่ะไส้กรองตัวสีฟ้าเอาเปิดสิเปิด น้องจะลอยอยู่ในกล่องนะ ไม่ติดกับตัวกล่องพื้นกล่องใดๆ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันใช้ได้จริงหรือเปล่าวะ